ครับสวัสดีครับผมชื่อชัยนะครับ ตอนนี้อายุ 42 ปี วันนี้วันที่ 3 พฤษภาลองพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง ในการบำรุงผิวหน้าตอนนี้ก็คือปัญหาคือว่า อายุเรามากแล้ว นี่ครับเริ่มจากหน้าผากเนี่ย จะมีริ้วรอยย่นบนหน้าผากเนื่องจากว่า ชอบทำหน้าผาก ชอบทำคิ้วขึ้นอย่างเงี้ยรอยย่นตรงนี้เกิดขึ้นมา เมื่อก่อนมันก็ไม่ชัดทีนี้ก็เริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้นมาก แล้ว รอยตีนกาตรงนี้ เวลายีนจะเห็นชัดตรงนี้ จะเป็นค่อนข้างจะ ถ้าอย่างเงี้ยจะร่องลึก คือถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเห็นชัดเลย อย่างเงี้ยชัดเจนชัดเจน แล้วก็รูขุมขนซึ่งเป็น รูขุมขนส่วนหนึ่ง แล้วก็ร่องรอยสิวส่วนหนึ่ง รูขุมขนกว้างขึ้นอายุเยอะ เขาเรียกอะไร ความยืดหยุ่นของใบหน้าก็น้อยลงก็ กลายเป็นว่า เราทำให้มองเห็น รูขุมขนกับ ร่องรอยของ แผลสิวเยอะขึ้นดูด้านนี้ให้ชัด ครับถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลจริงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับ
ลองเปิดตา
สวัสดีครับผมชัยครับกลับมาแล้วครับวันนี้วันที่ 26 สิงหาคม ตั้งแต่ครั้งก่อนก็คือวันที่ 3 พฤษภา ที่เราว่าจะมาพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง วันนั้นผมใช้เป็นวันแรก แล้วก็ผ่านมาถึง2 เดือนครึ่งรู้สึกประทับใจมากๆครับนี่ครับรูขุมขนที่เคยว่ามันกว้างนะครับ ตื้นขึ้นมาเยอะมากเลย รู ร่องรอยแผลสิวดีขึ้นมาก แทบจะแบบไม่เห็นเลย และความยืดหยุ่นของแก้มเนี่ยของกล้ามของกล้ามเนื้อผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นเยอะ ร่องรอยตีนกา ร่องหน้าผาก ตื้นขึ้นมากๆตอนนั้นเป็นร่องลึกเลย แล้วก็หน้านะกระจ่างใสขึ้นดูฟูดูฟูขึ้น รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์นี้มากอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไร นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้กับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้มาให้ หรือสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับ ติดต่อกับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอได้เลยครับ ครับโชคดีครับขอบคุณครับ
นั้นอยู่ห่างไกลเธอจะลองเชื่ออย่างฉันไหม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน